สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคุณแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองดำเนินรายการโดยอันอำเภอแกลง เรามาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และงานศิลปะผ่านวัตถุมงคลร่วมกัน สนับสนุนรายการโดยร้านป้ายพิสิทธิ์ดีไซน์แอนด์ปริ้นท์เราให้บริการงานป้าย เราคือมืออาชีพในงานป้าย ตั้งอยู่เลขที่ 154/3 ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ช่องทางการติดต่อดังที่นำเสนอในสไลด์นี้ครับ หรือโทรศัพท์ 081 001 6566 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 844 ขอนำเสนอเหรียญใบมะขาม พระพุทธหลังนางกวักไม่ทราบที่ จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นลักษณะด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคล จากภาพด้านหน้านะครับเป็นรูปพระพุทธ ด้านหลังเป็นรูปนางกวัก เนื่องจากเหรียญใบมะขามเนี่ยนะครับมีออกจากหลายวัดด้วยกัน แต่วัดหลักๆก็คือวัดโสธรวรารามวรวิหารฉะเชิงเทราที่มาของข้อมูลนี้ครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคล พระเครื่องเมืองไทย สามารถติดตามรายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัวได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ